สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะเราได้ทราบจาก ท่านผู้ชมนะคะว่าเลี้ยงบอนสีในตู้เนี่ย ก้านยาวมากๆเลยจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ จะพาไปดูนะคะว่าในตู้บอนสีของฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ย ทำยังไงแล้วทำไมถึงก้านไม่ยาวค่ะ เราเลี้ยงใน ตู้บอนสีแล้วนะคะ แล้วเราก็ออกมาข้างนอกนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ต้นนี้นะคะ อันนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ไม่ทราบนะคะ ว่าเขาชื่ออะไรกันแน่นะคะ คือฟาร์มคุณแม่เปล่งเลี้ยง เอ่อ ไว้ในตู้บอนสีค่ะ ก้านเขาก็ไม่ยาวนะคะ เขาแตกพุ่มสวยเชียวละค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะ อันนี้เลี้ยงในตู้นะคะ คือในตู้ของเราเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าทำไมเขาถึงก้านไม่ยาวค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งค่ะก็เห็นไหมคะนี่นี่ก็คืออีกต้นหนึ่งนะคะที่เราเลี้ยงนะคะ เลี้ยงในตู้แล้วเพิ่งเอาออกมาเมื่อวานนี้นะคะ เพราะว่าช่วงหน้านี้หน้าร้อนและตอนนี้ก็เลยเอาออกมานะคะ เขาคือหนุมานอมพับพานะคะ ของเราเนี่ยหูบานเลยนะคะเนี่ย หูเต็มสวยมากๆนะคะ หูเขาจะงดงามนะคะ ก็นะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชายไปเอาไม้มาอันนึงดิเนี่ยมันปลิวมาค้ำ อ่าก็คือ นะคะ นี่ก็คือการเลี้ยงในตู้แล้วเราก็เอาออกมานะคะ เขาใหญ่อย่างนี้แล้วเอาออกมาก้านเขาก็จะไม่ยาว เพราะอะไรรู้ไหมคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยจะใช้สแลนแบบนี้ค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีแสงแดดมาทั้งวันนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ อย่างตอนเช้าเนี่ยแสงแดดจะเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ แสงจะส่องมาตอนเช้าตอนบ่าย ส่วนช่วงบ่ายเนี่ยแสงจะมาด้านบนนะคะ และด้านนี้ตอนเย็นๆนะคะ ก็จะมีแสงเข้ามาจากด้านนี้นะคะ แต่ไม่แรงมากนะคะ ก็เพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ จริงๆแล้วไม่อยากเปิดเลยกลางวันเนาะแต่ว่าเปิดให้ดูซะหน่อย เห็นไหมคะ เนี่ยลองส่องเข้าไปในข้างใน อันนี้ก็คือเราเลี้ยงลูกเขานะคะ จนโต โตใบเยอะแล้วเราถึงจะออกมาข้างนอกนะคะ สีสวยมากแล้วเขาก็จะได้แดดทั้งวันนะคะ มีแสงทั้งวันไม่แดดไม่แรงนะคะ อันนี้ เพื่อนๆจะต้องให้เขามีแสงเข้านะคะ ขุนกายสวยมาก ขุนกายสวยมากเออจริงๆด้วย เห็นไหมคะ ขุนกายจริงๆก้านเขาจะยาวนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ก็ได้แสงอย่างเงี้ยจะไม่ยาวนะคะ แล้วก็สวยจริงๆนะคะเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ ตู้อบก็ต้องมีแสงเข้านะคะเพื่อนๆเดี๋ยวฟาร์มคุณแม่เปล่งจะพาไปดูต้นอื่นๆที่เราทยอยออกมานะคะ ใคร ยังไม่ติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งอย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าที่นั่นเราจะมีการ แบ่งปันบอนสีสวยๆราคาไม่แพงค่ะ แล้วก็บอนสีคุณภาพนะคะ และเพื่อนๆก็ต้องสังเกตนะคะ ถ้าสมมุติว่า ตู้อบบอนสีเนี่ยมีละอองน้ำเกาะอยู่อย่างนี้นะคะ บอนสีโตเร็วมากๆนะคะ อันเนี้ยยิ่งเกาะเยอะยิ่งดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเออเนี่ยเขาไม่เขามีเอ่อละอองน้ำจะจะอันตรายไหมดีมากๆค่ะ ถ้ายิ่งเกาะเยอะๆเนี่ย ความเติบโตเขาก็จะยิ่งเยอะนะคะ การเจริญเติบโตเขาก็จะยิ่งเยอะ พวกนี้นะคะเราไม่ได้เอาไปใส่ตู้บอนสีนะคะ เช่น พวกเอ่อ พวกหลงนะคะ เราจะมาทำกอทรงพุ่มนะคะ ค่ะ ก็เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ วิธีของฟาร์มคุณแม่เปล่งเราทำแบบวิธีบ้านๆตามวิถีบ้านๆของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็กดติดตามนะคะ แล้วก็เราก็จะมีความรู้ใหม่ๆมาให้ทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ